สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมในที่สุดตัวที่หลายๆคนรอคอยก็มาถึงนะครับวันนี้หนวดขาวเข้าสู่เกมนะครับผมก็จะพาทุกคนมาดูรายละเอียดของกิจกรรมใหม่นะครับซึ่งกิจกรรมของสัปดาห์นี้คุ้มค่ามากๆนะครับผมก็แบบของรางวัลที่มันเอามาขายนั้นก็แบบหลายอย่างนะครับทุกคนที่มันจะเหมือนแบบแถมให้เราทำให้เรานั้นผมการันตีได้เลยว่าต่อให้เราเล่นใหม่เราก็สามารถที่จะหมุนเพชรใช้จ่ายน่าจะครบประมาณ สามหมื่น เป็นขั้นต่ำหรือถ้าใช้ดีๆนะครับผมภายในระยะเวลาเจ็ดวันเราสามารถที่จะเลือกอาวุธเทพ หนึ่งชิ้นได้เลยนะครับทุกคนนี่ สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอาชิ้นไหน หกร้อยแต้มเลยพี่ถามว่ามันจะมาจากไหนเดี๋ยวได้รู้กันแน่นอนครับก่อนอื่นก็เดี๋ยวดูทุกกิจกรรมทั้งหมดนะครับผมก็กิจกรรมของหนวดขาวมาใหม่นี้มันจะมีล็อกอินสามวันได้รับฟรีหนึ่งตัวนะครับผมหลังจากนั้นก็จะได้รับพวกถังอะไรต่างๆเนาะสามารถพลาดได้ไหมพลาดได้ครับสมมุติว่าอันวันนี้วันพฤหัสเนาะเป็นวันแรกวันศุกร์ใครที่ไม่ได้ล็อกอินนะครับผมลืมเข้าเกมแล้วมาเข้าวันเสาร์มันก็จะนับเป็นวันที่สองนั่นเองนะครับผม ง่ายๆเลยสบายๆครับส่วนขวามือก็ต้องเป็นการเติมครับมันจะมีภารกิจให้เราทำตรงนี้ด้วยนะครับผมก็จะมีของรางวัลหลายๆอย่างอันนี้นะครับผมมันจะเป็นภารกิจง่ายๆครับ Super Lucky Spin ก็คือหมุนวงล้อยากและก็ได้รับตัวละครสี่ดาวครับผมเป็นจำนวนสามสิบตัวอันที่สองหมุนปกติห้าสิบครั้งครับแล้วก็ได้รับโจรสลัดสองร้อยตัวครับผมกี่ดาวก็ได้อันนี้ก็เป็นการ Challenge Point นะครับผมชนะสองแต้มแพ้หนึ่งแต้มก็คือในระบบ Arena นั่นเองแค่สามสิบแต้มครับทำภารกิจ ห้าดาวนะครับผมในตรงมารินฟอร์ดสิบห้าครั้งอันนี้ก็ภารกิจสี่ดาวยี่สิบครั้งครับบวกกับย่อยตัวละครสามดาวสามสิบตัวก็จะได้แพ็ค สีเขียวตรงสายที่เป็นสีม่วงมานะครับนี่หมุน Super Lucky Spin นะครับห้าสิบครั้งบวกกับ อัพตัวละครหกดาวสองตัวได้ถังมาสี่สิบเลยครับผมเยอะมากเลยอันนี้ก็ผ่านในระบบสิบห้าด่านนะครับผม Train Mode แล้วก็อัพเก้าดาวครับก็จะได้เป็นกล่องหกดาวมาหนึ่งกล่องครับผมผ่านสิบห้าด่านแบบยาก แล้วก็อัพสิบดาวครับก็จะได้แต้มในในระบบ training นะครับผม ห้าหมื่น เลย แล้วก็อันนี้ก็เป็นแพ็คเขียวตรงสายสายพิเศษสีเหลืองนะครับผมสำเร็จภารกิจหกดาวสองครั้งแล้วก็เก็บแต้มในระบบสามสามนะครับชนะได้สองแต้มแพ้ได้หนึ่งแต้ม กล่องสุดท้ายครับอันสุดท้ายเป็นกล่องสิบดาว เหมือนไอทำภารกิจในระบบสามสามนะครับผมก็คือเราลงไปตีชนะสองแต้มแพ้ได้หนึ่งแต้มครับเก็บห้าสิบแต้มอันสุดท้ายก็เสร็จสิ้นภารกิจเจ็ดดาวสองครั้งในระบบมารินฟอร์ดนะครับผมง่ายๆเลยเนาะก็เดี๋ยวเรามาดู Happy Day นะครับผมนี่กิจกรรมนี้ให้ทั้งถังเยอะมากนะครับ Happy Day นี้ผมแนะนำให้สุ่มไอ้ตรงห้าสิบให้หมดเพราะว่ามันได้ถังเยอะได้ตั้งยี่สิบเลยเนาะแล้วก็ยังมีของรางวัลพวกข้างล่างนี้อีกด้วยนะครับผมทำครบหืม บอกได้เลยว่ากิจกรรมนี้คุ้มค่าสุดๆครับเดี๋ยวเรามาดูในอีเวนต์ข้างในกันนะครับผมอีเวนต์ข้างในนี้ไอ้พวกเติมเงินนี้ก็เดี๋ยวเราข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่ายังไม่มีอะไรโดดเด่นหลังจากที่ไล่ดูแล้วนะครับผมก็จะเหมือนกับสัปดาห์ทั่วๆไปนะก็จะมีแค่แพ็คที่เป็นเนี่ยตีกล่องตีบอสแล้วก็สุ่มวันนี้ก็ถามว่าคุ้มไหมคุ้มเลยครับผมหนึ่งเพชรเท่ากับเฮ้ยหนึ่งเหรียญเท่ากับ สามพัน กว่าเพชรเลยนะครับทุกวันนี้ก็เลือกได้จะเอาที่หมุนปกติ ที่หมุนปกติอันนี้หรือว่าจะเอาที่หมุนพิเศษห้านะครับผมหรือว่าจะเอาถังห้าเป็นหรือจะเอาแก้วอย่างนี้นะครับผมของรางวัลมันจะเหมือนกันเลยเนาะเดี๋ยวเรามาดู One Piece Box Set ครับ ข้างบนก็จะไปเร็วนิดนึงเพราะว่าของรางวัลกิจกรรมวันนี้เยอะมากนะครับทุกคนใน One Piece Box Set ผมบอกได้เลยว่าสัปดาห์นี้คุ้มที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลยก็ว่าได้ครับกล่องตีบอสนี้ก่อนนี้ขายอยู่ในราคาสิบกล่องเท่ากับ ห้าพัน เพชรครับกล่องละตกกล่องละห้าร้อยเพชรซื้อได้ตั้งสิบครั้งนะครับผมก็หนึ่งร้อยกล่องเลย ห้าหมื่น ถ้าถามว่าเฮ้ยพี่จะเอาเพชรมาจากไหนค่อยๆหาครับได้ ห้าพัน ก้อนแรกแล้วก็มาซื้อก่อนเลยแล้วก็เปิดเอามาหมุนเอามาหมุนไปตีบอสนะครับผมคือหนึ่งกล่องอากาศสุดๆเราจะได้สามร้อยเพชรซึ่งสามร้อยเพชรนั้นอ่ะเราก็มีได้ทั้งหีบเงินของรางวัลต่างๆที่ได้คุ้มค่ากลับมานะครับผมซึ่งคุ้มมากๆเลยผมก็ต้องแบบไม่อยากจะเชื่อหรอกว่ามันจะออกแค่ยี่สิบอย่างเดียวครับมันต้องมีสามสิบ สี่สิบหรืออาจจะดวงดีหนึ่งร้อยหรือหลักพันให้เราเลยก็ว่าได้นะครับผมแถมยังมีตัวละครอีกเนาะผมมองว่าคุ้มที่สุดตั้งแต่เล่นมาเลยครับเพราะว่ามันมีอีกหลายกล่องครับทุกคน มาเริ่มจากกล่องต่อไปนี้ครับ สองพัน แต้มตีบอสบวกกับ กล่องสุ่มนะครับผมนี่สุ่มตัวละครคุมะแล้วก็แพ็คเขียวแพ็คส้มนะครับ กล่องนี้จะสุ่มนะครับทุกคนจะเลือกไม่ได้นะครับผม จะเป็นการสุ่มเท่านั้นเนาะ สองหมื่นห้าพัน เพชรที่เราซื้อไปนะครับผมเราจะเสีย สองหมื่นห้าพัน ไปเราจะได้ สามหมื่น กลับมานะครับ เพราะว่า สองพัน นี้ สองพัน นี้เราใช้ตีบอสไปเราจะได้เพชรกลับมา สามหมื่น แล้วก็ได้แต้มกลับมาหนึ่งร้อยแต้มนะครับแต้มแรกของนะแม่เยอะสุดๆครับผม ต่อไปนะครับทุกคนต่อไปจะขายในราคา สองหมื่น จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย แต้ม หนึ่งพันห้าร้อย แต้มถ้าเราเอาไปคูณกับสามร้อยเอาไปหารยี่สิบครั้งแล้วก็คูณสามร้อยก่อนนะครับผมเราจะได้เพชรกลับมา สองหมื่นสองพัน กล่องนี้เราจะได้กำไรครั้งละ สองพัน ครั้งละ สองพันห้าร้อย สองครั้งเราได้กำไร ห้าพัน เพชรอันแรกเราได้กำไร หนึ่งหมื่น เพชรนะครับผมบวกกับกล่องสุ่มอันนี้จะเป็นกล่องคารีน่าเนาะอันนี้เหมือนกันครับอันที่สามเราก็ได้กำไร หนึ่งหมื่น เพชรครับผมบวกกับกล่องสุ่มที่เป็นไตเหี่ยวมีฮอกครับแม่คุ้มสุดๆเลยนะครับทุกคนอันที่สี่นี้นะครับผม อันนี้มันขายอยู่ในราคา แปดพัน ครับ แปดพัน เราได้มา ห้าร้อย ห้าร้อย ครั้งอ่ะเราถ้าเรากดตีนะครับผมเราจะได้เป็น จำนวนเงินกลับมาแค่ เจ็ดพันห้าร้อย อันนี้เราขาดทุนห้าร้อยแต่ก็ไม่เป็นไรครับขาดทุนห้าร้อยแต่เราได้สุ่มพวกถังพวกที่หมุนอะไรต่างๆนะครับผมขาดทุนคืนไปห้าร้อยแล้วส่วนอันนี้เราก็มาได้กำไรกลับคืนมาอีก หนึ่งหมื่น นะครับทุกคนสุ่มหนวดขาวด้วยแล้วก็อันนี้ สามหมื่น ได้ สองพันห้าร้อย เฮ้ยมันได้เยอะจังอะครับทุกคน ได้ สองพันห้าร้อย แต้มเลยเหรอ สองพันห้าร้อย แต้มถ้านำไปหารยี่สิบจะเป็นจำนวนครั้งเราจะได้ที่ตีบอสมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณเพชรได้กลับมา สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เพชรครับทุกคนโอ้โห ได้กำไร หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับสองซื้อได้สองครั้งไงผมจัดก่อนเลย ปั๊บ ปัติโท เอาง่ายๆทุกคนสัปดาห์นี้แจกอาวุธเทพ หนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย ห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันสองร้อยเฮ้ยทุกคนได้อาวุธเทพสองชิ้นเลยครับผมจากไล่คำนวณดูคร่าวๆนะเพราะว่าการที่เราซื้อกล่องนี้เราได้กำไรนะครับผมแหม่นี่แล้วเราเรานำกลับมาแลกตรงนี้เพราะว่าเราได้แต้มตีบอสอย่างเยอะแล้วแต้มตีบอสปุ๊บเรานำกลับมาแลกดอกกุหลาบตรงนี้นะครับผมดอกของอาไคนูนี้ก็ ทุกคนครับหกร้อยแต้มจัดไปเลยครับผมอันนี้ผมแนะนำจากใจจริงๆว่าเอาต้านสถานะก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นต้านสตันหรือว่าป้องกันกลายเป็นหินครับเพราะว่าตัวโดดเด่นจะเป็นคาริน่าที่คนนิยมเล่นนะเอาง่ายๆเลลี่อย่างนี้ครับผมเล่นแทบจะทุกทีมหรือเดอะฟามิงโกตายเหี่ยวครับไอเทมชิ้นนี้กันได้หรือว่าใครอยากที่เป็นแบบทีมถึกขึ้นหรือไอเสื้อโดฟาที่ผมไม่แนะนำเลยมันเพิ่มบล็อกเราไปใส่แมนสปีดดีกว่า นะครับ แช่แข็งก็ยังไม่มีตัวโดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นก็แนะนำเป็นป้องกัน stun กับไอป้องกันกลายเป็นหินครับเฮ้ยทุกคนมันแจกเยอะจังอะครับผมแหม่วันพีช box set สัปดาห์นี้ก็โคตรจะคุ้มค่าเลยนะครับผมคุ้มเกินเดี๋ยวผมแบบ ต้องไปไล่ตีบอสแล้วก็เอาหินกลับมาน่าจะแบบโหนั่งปั่นทั้งวันครับทุกคนคุ้มมากเลยนะถ้าไม่มีการปรับเปลี่ยนของรางวัลในเซตเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรที่จะคุ้มที่สุดคุ้มไปแบบกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับทุกคนจัดไปเลยเราซื้อพวกอันนี้ก่อนก็ได้นะถ้าเพชรถึงครับผมเนี่ยที่มันขายพวก สองหมื่นห้าพัน ที่เป็น สองพัน แต้ม สองพันห้าร้อย เนี่ยเพราะว่าการที่เราไปตีอ่ะเราจะได้กำไรไงแล้วก็ค่อยมาหมุนแล้วเราค่อยไปสุ่มกล่องอันนี้ทีหลังก็ได้ครับผมแม่สุดๆครับ เพราะฉะนั้นใช้เพชรสัปดาห์นี้ผมไล่ใช้เพชรให้ดูเลย ห้าหมื่น ครับอันนี้ ห้าหมื่น เป็นแสนหนึ่ง เฮ้ย อะไรครับเนี่ยสองแสน จะเป็นสามแสนสี่แสนอ้าวทุกคนถ้าใครที่มีเพชรติดตัว สามหมื่น อ่ะผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสใช้เพชรถึง สี่แสน ครับแถมยังได้ ป้องกันแช่แข็งไปอีกครับผม สี่แสน ตรงนี้โอ้โหกล่องสุ่มของอีกเยอะแยะครับเฮ้ย ไม่มีอะไรคุ้มไปกว่านี้แล้วทุกคนเพราะฉะนั้นจัดไปครับลุยไปครับผมผมเชื่อว่าทุกคนต้องทำได้ครับต่อให้ไม่มีเพชรสมัครใหม่เล่นได้ไหมเล่นได้ครับสมัครใหม่หมุนเพชรหมุนวนเวียนมาได้เพชร สี่พัน ห้าพัน จัดกล่องไปเลยครับผมพอจัดกล่องก็สุ่มเรื่อยๆครับพอเพชรถึงหลักหมื่น จัดไปครับมันต้องได้มันต้องโดนอยู่แล้วแหละ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเลยว่ามันถึง สี่แสนจริงหรือเปล่าเมื่อกี้ทุกคนเห็นเพชรผม สามหมื่น นะครับผมจะไม่ทำการทำภารกิจอื่นเพิ่มนอกเหนือจากอีเวนต์สัปดาห์นี้และก็จะไม่เติมเงินครับจะรู้ได้ไงว่าเติมไม่เติม เดี๋ยวผมจะเปิดหน้านี้ให้ทุกคนดูก็คือถ้าผมมีการเติมเงินนะหน้านี้มันจะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่า สี่แสน เพชรจะใช้ได้หรือเปล่าโดยที่มีเพชรติดตัว สามหมื่น ต่อให้เพชรติดตัวไม่มีเลยถ้าเรามีแต้มไอตัวนี้นะครับผมนี่ แต้มที่ได้จากรับได้รับจากการสุ่มนี้เราก็ได้เปิดตัวมาสี่ร้อยแต้มตีบอสนะครับผมก็สามารถไปต่อได้อันนี้ก็คุ้มค่าสุดๆครับแต้มตีบอสยังคงได้รับจากการสุ่มถังนี่ สุ่มถังด้วยนะครับผม ได้กลับมาเยอะครับครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบก็การันตีหนวดขาวยังแถมกล่องหนวดขาวมาอีกครับปกติไม่เคยแถมครับอันนี้ก็น่าจะเอาใจผู้เล่นเยอะขึ้นแล้วน่าจะเรียกให้ผู้เล่นกลับมาครับผมต้องบอกได้เลยว่าคุ้มคุ้มแบบคุ้มสุดๆนะครับผมตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเห็นกิจกรรมไหนแบบคุ้มกว่านี้แล้วนะครับผมแล้วก็สุ่มโดยใช้แก้วครับสุ่มโดยใช้แก้วก็เป็นปกติอยู่ สุ่มโดยแบบ ไอ้หมุนวงล้อเนี่ยโดนลดจำนวนถังไปนะครับปกติมันจะได้สี่สิบห้าแต่ว่ามันลดเหลือสามสิบแต่ไม่เป็นไรครับกิจกรรมอื่นแหมมีเยอะแยะครับทุกคนสุ่มแบบซูเปอร์ก็เหมือนเดิมครับขอไปเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ อันนี้กิจเติมเงินกิจกรรมใช้เพชรก็เมื่อกี้ครับผมนี่ ครบสี่แสนครับได้แน่นอนครับ ขอแค่มีของติดตัวเล็กๆน้อยๆนะครับผมแหมสัปดาห์นี้ก็แถมยังมีเนี่ยสะสมตัวละครนะครับผมคือถ้าเราได้รับตัวละครห้าดาวของสายสายต่างๆก็จะได้พวกถังกลับมาอีกครับ Arena Challenge เจ็ดวันครับแวะไปตี Arena Challenge ก็ได้พวกถังพวกอะไรด้วยนะครับผมอัพหนวดขาวครับหกดาวเก้าดาวสิบดาวสิบสาม สิบห้าก็จะได้ของรางวัลกลับมาเนาะอันนี้ก็เป็น shop shop จากการตีบอสนะครับผมก็คือถ้าเราตีบอสที่ผมไล่ให้ดูก็ได้แน่นอนอยู่แล้วครับทุกคนนี่ ของสองอย่างนี้ก็จัดไปครับแม่สุดๆครับทุกคนก็จะนั่งเสียเวลามาตีบอสอาคายนุกันหน่อยก็บอกได้เลยว่าหีบเงินนี้ เฟอร์แน่นอนครับแม่ถังก็โอ้โหทุกคนเราแค่คิดแค่การโจมตียังไม่ได้คิดของแบบ สามอย่างทางขวามือเลยเนาะถังต้องได้เป็นพันแน่นอนเลยผมเชื่อว่าเพราะว่ามันตีแบบเยอะมากนะครับผมเกินไป ใบน้ำจับครับโอ้โหเพิ่มมาเป็นสี่แล้วทุกคนดีมาก สุดๆครับ Lucky Point ก็น่าจะเหมือนเดิมนะก็โอเคครับผมสำหรับกิจกรรมของสัปดาห์นี้ผมมองว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้เล่นนะครับผมหรือไม่ได้เล่นไปแล้วหรือแบบเป็นผู้เล่นมาเล่นใหม่ต่อให้ไม่มีโค้ชช่วยในตอนแรกเราก็สามารถช่วยตัวเองในการดันไม่ว่าจะเป็นการสุ่มถังหรือว่าการหาเพชรเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะไปซื้อกล่องแล้วก็มาตีบอสนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมครับ ผมมองข้ามร้าน shop ไปครับผมนี่ลืมพาทุกคนดูร้าน shop นะครับผมร้าน shop ก็มีแค่เหมือนเดิมแหละทุกคนมาซื้อแค่ที่หมุนที่ตีบอสมีหรือเปล่ากับที่ตีบอสนะครับผมแค่นี้เลยที่ผมอยากแนะนำเพราะว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้วอันอื่นก็ยังไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับผมมีเพชรก็เหลือเก็บไว้ใช้ในกิจต่อไปแล้วกันเนาะส่วน shop pirate นะครับผมไอตัวของแผนที่นี้มันจะได้รับจากการสุ่มด้วยตัวละครระดับ เอส เอส ก็ผมแนะนำแรกแค่นี้อันเดียวนะครับผม Special Case ก็คือเอาไปการแบบไปสุ่มหา เพชรนะครับผมในภารกิจมารินฟอร์ดนั่นเองเนาะ ทุกคนไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้แล้วเพราะฉะนั้น อย่าลืมครับ กลับมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะครับผมเนื่องจากช่วงนี้ก็เหมือนจะคนเล่นหายไปเยอะแล้วนะครับผมกิจกรรมนี้มีทั้งตัวละครหนวดขาวเข้ามาใหม่แล้วก็แจกเพชรแจกของเยอะมากครับได้วุฒเทพสองชิ้นเลยนะครับผมก็ถ้าแบบรวมใช้เพชรก็ได้ป้องกันแช่แข็งอีกสามชิ้นเลยนะครับทุกคนโอ้โหสุดๆก็ได้หรือไม่ได้ยังไงผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีนึงแต่จากที่ผมคำนวณดูแล้วผมมองว่ามันได้นะครับทุกคนหลังจากที่ผมคำนวณเนาะจากการซื้อที่ตีบอสแล้วก็มานั่งหมุนตีเพราะว่ามันต้องใช้ระยะเวลาพอสมควร และก็อย่างที่แจ้งครับได้ไม่ได้เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ครับใครที่ดูแล้วชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหรือกิจกรรมอัปเดตข่าวสารใหม่ๆมีโค้ดอะไรต่างๆมาจะได้ไม่พลาดเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าอย่าลืมมารับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ